สำหรับหน่วยงานที่ใช้ ระบบ TaXGO อยู่นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ การ ถ่ายข้อมูลนะครับ จากระบบ TaXGO ไป LTAX Online วิธีการนะครับที่เราจะดำเนินการให้นะ ก็คือท่านใช้ TaXGO ได้เหมือนเดิม แต่เราต้องการจะนำเข้าเพราะว่าจังหวัดจะขอตรวจหรือว่ากรมเขาจะขอตรวจแล้ว นะครับ อย่าให้เขาทวงเนาะ รีบดำเนินการเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเราจะต้องแปลงมาเป็นใน LTAX สามพัน ก่อน อันนี้เป็นศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ ผมทำให้ให้ท่านดู เสร็จแล้วก็นำเข้ามาทั้งหมดเนาะ ต้องมีทั้งหมด สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง แปลงนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด สิ่งปลูกสร้างแล้วก็สิบป้าย อ่า อันนี้คือ ใน LTAX Online นะ เป็นศูนย์ศูนย์อยู่ อ่า ตอนนี้เป็นตัวจริงนะครับ ตัวจริงที่กำลังนำเข้าอยู่นะครับ ผมใช้บอทจำนวน หก ตัวด้วยกันในการนำเข้าข้อมูล นะ อ่า ทำยังไงก็เป็นเทคนิคของผมแหละนะครับ ก็คือเป็นทีมเดียวนะครับ เป็นตอนนี้มีทีมเดียวที่ผมดูนะ นะ ที่สามารถที่จะนำเข้าได้ อ่า อันนี้ก็คือมีผู้ให้ความเห็นเนาะในในโซเชียลนะครับ บอกว่าต้องมาเริ่มใหม่ ไม่ใช่ครับ ผมเห็น อ่า มีหลายท่านที่มาฝึกอบรม แล้วก็ไปดั้งคีย์ ก็ได้ประมาณสักร้อยแปลง แล้วก็ไม่ไหว นะครับ ถ้าท่านเจอปัญหานี้อยู่ท่านทักหาผมเลยนะครับ หรือว่าหน่วยงานไหนซึ่ง ผู้รับจ้างนะครับ ที่รับทำภาษีแล้วต้องการจะนำข้อมูลเข้า LTAX Online จากจากฐานข้อมูลใดๆก็ตามนะครับ ท่านทักหาผมได้ เนาะเดี๋ยวผม ยินดีให้ ดูแลให้นะครับ ให้ผมเป็นทีมทีมหนึ่งในหน่วยงานท่าน งานท่านก็จะง่ายและเร็วขึ้น อ่า อันนี้เนื่องจากว่าก็คือ อ่า มีผู้ถามว่าคำว่า TaXGO เนี่ยโอนไป LTAX เวอร์ชันสี่ได้ไหมหรือ LTAX Online ได้ไหมนะครับ ก็บอกว่าผู้ดูแลระบบไม่สามารถทำได้นะครับ ด้วยเหตุผลว่าฐานข้อมูลเก็บไม่เหมือนกัน ใช่ครับ มันเก็บไม่เหมือนกัน ทีนี้วิธีการของผมทำก็คือว่าผมจะ ทำการ ไม่ได้ไปวุ่งวุ่นวายกับระบบเขานะ ก็คือล็อกอินเข้าไปปกติเหมือนเหมือนผู้ใช้ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ คัดลอกแล้วก็วางวางลง Excel ทีละช่องเลยครับทีละช่องเลย แล้วก็สามารถที่จะเอาแต่ละช่องนี้นะแล้วก็ไปวางใน LTAX เวอร์ชันสี่ มีการปรับปรุง เสร็จแล้วก็เอาขึ้น LTAX Online ได้ นะครับ นะครับอ่าผมจะขออนุญาต refresh เนาะสองหกสามนะครับ อ่านี่สองแปดหกแล้ว ท่านจะเห็นว่าไม่กี่นาทีนะ อันนี้ข้อมูลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ที่เขาบอกว่ามี ทำงานสี่เครื่องโน่ฮะ อันนั้นยังอ่อนสามเครื่องสี่เครื่องกี่เครื่องก็ตามนะครับ ทางทีมงานผมมีเป็นยี่สิบ ทำงานพร้อมกันให้ได้ทั้งยี่สิบตัว แต่ว่าเพื่อเป็นการบริหารจัดการง่ายนะครับ เมื่อก็คือไม่ให้ต้องให้เขาทำงานเยอะเกินไป ก็ผมก็เลยจัดให้หน่วยงานละประมาณ สี่ถึงหก ตัวในการนำเข้าข้อมูลให้ อ่ะ รี refresh อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมสองเก้าศูนย์ถ้าคีย์เองมันจะเป็นยังไงนะครับ เนาะอันนี้ทำของจริงให้ดู อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านไปเห็นที่มันจอฟึบฟับฟึบฟับอ่า คำถามคือทำเสร็จสักอันไหม หรือบอกว่า auto ทำให้ทั้งนั้นที่นี่คำถามคือทำเสร็จสักอันหรือเปล่า ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมของเราครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะที่มาบอกว่าเอ้าทำไมต้องมาพูดอย่างนี้ทำไมไปโจมตีเขาไม่ได้โจมตีครับผมต้องการให้ท่านมามาแล้วมันได้จริงๆไม่ใช่ มัน สุดท้ายแล้วท่านต้องมาหาผมอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิม มันเสียเวลาเนาะมาทีเดียวเลยให้มันจบนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของผู้เข้าอบรมนะครับที่จะอบรมที่นครพนม ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับอันนี้เราทำให้เสร็จก่อนเข้าเลย ท่านลงทะเบียน นะครับแล้วก็ ติดต่ออาจารย์อาร์ตนะแจ้งความประสงค์มานะก็จะมีส่ง username รหัสผ่านมานะครับผมจะดำเนินการให้ก่อน นี่นะครับอันนี้ก็ได้ผลลัพธ์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ของจริงมีให้ดูมีเห็น นะครับไม่ใช่มีแต่หน้าจอปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้ว ไหนอ่ะมันเสร็จสักอันไหม อย่าครับมันมันมันหลายปีแล้วไอ้พวกที่อบรมแล้วก็พวกไอ้เนี้ยนะฮะ แล้วก็ไม่ ทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็รุ่นที่อบรมที่โคราชนะครับอันนี้ เก้าพัน กว่าแปลง นะแล้วก็ เก้าร้อยสามสิบสาม สิ่งปลูกสร้าง นะครับ โอเคมาดูเห็นไหมอันนี้ เก้าพัน นะครับ เก้าร้อย ยี่สิบสาม ถ้ามีบางตัวหายไปนิดนึงเอ่อแปลงสองแปลงนี้ก็แปลว่าอ่าแปลงนั้นมีปัญหาจริงผมก็ขออนุญาตลบออกนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ของจริงเนาะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือการปรับนะครับรายการประเมินที่ดินผู้ชำระภาษี เข้าระบบ New Layout โดยฉากทั้งจาก LTAX ออนไลน์นะครับประเมินจาก LTAX ออนไลน์จาก LTAX เวอร์ชันสี่ Excel หรือว่า TaXGO ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เนาะก่อนดำเนินการเนี่ย อันนี้ที่ดึงรายการออกมานะครับก่อนดำเนินการก็คือมีถึงหนึ่งแปดศูนย์สี่นะครับ แล้วก็ข้อมูล รายการยังไม่ครบถ้วนนะครับหลังจาก ที่ทำเสร็จแล้วก็เป็นสองหนึ่งหกหก แล้วก็มี เลขที่ประเมิน นะครับข้อมูลสามารถนำเข้ารายการใหม่ได้ นะ นี่ต้องขอ ในโซเชียลนะครับมีบางท่านก็บอกว่าในระบบ New Layout เนี่ยแค่ปรับปรุงผู้ชำระภาษีหนึ่งรายใช้เวลาสามนาทีกว่าๆท่านคิดดูถ้ามันมีอันนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ สองพัน กว่าราย ก็บอกตัวเองว่าน่าจะมีทักสองเดือนครึ่ง ก็น่าจะเสร็จนะครับแต่ที่ผมดำเนินการจริงๆอันอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ดำเนินการของที่นี่นะผมดำเนินการของของที่อื่นนะครับ อ่าก็ใช้เวลาประมาณ อันนี้ที่น้ำจืดนะครับ โอเค อันนี้เป็นพันเก้าอันนี้ผมใช้เวลาประมาณสองวัน ในการดำเนินการให้ นะท่านก็มีหน้าที่ก็คือล็อกอินแล้วเข้าไปตรวจ ไปแก้ไขปรับปรุงมันมันไม่ได้มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราดำเนินการให้ได้นะอันนี้คือสำหรับผู้ที่เข้าฝึกอบรมท่านได้รับสิทธิ์ ทั้งปีเลยนะครับอบรมในแต่ละปีท่านจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมดตั้งแต่ปีงบประมาณนั้นทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งนำเข้า LTAX ออนไลน์ ทั้งมามาตราสิบทั้ง ปรับใน ไลน์แอดประเมินภาษีทำพลสหกเจ็ดดำเนินการให้หมดนะครับเพื่อรับสิทธิ์ นะครับแต่ท่านก็คือมันช่วยในการทำงานท่าน โอเค สนใจนะครับอยากได้รับสิทธิ์ดีๆอย่างนี้นะครับ แนะนำให้ลงทะเบียน นะลงทะเบียนอบรม ถ้าไม่สะดวกมานะครับ ไปที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์วิรพงศ์ ดอท คอม เนาะมันจะมีตารางอบรมอยู่ นะครับรับจำนวนจำกัดรีบลงทะเบียนไว้ถ้าเต็มก็คือจะต้องตัดออกเพราะว่าเราจะต้องมีจำนวน เพื่อในการดูแลให้เต็มที่ นะครับเราไม่ได้เน้นปริมาณ นะครับเราเน้นการดูแลให้ทั่วถึง นะ โอเค ส่วนสำหรับใครที่ มาอบรมไม่ได้ ก็ลองทักมามันก็มีอบรมส่วนตัวครับแต่ว่าท่านต้องจ่ายเอง นะแต่ผมแนะนำให้เข้าฝึกอบรมเพราะว่าท่านจะได้ความรู้อื่นๆอีกมากมาย แล้วเจอกันในห้องอบรมครับสวัสดีครับ